สวัสดีครับ ผมเจกรัตนตั้งตระกูล วันนี้ผมมีวิธีการในการแก้ปัญหาสำหรับคนที่ชอบพูดเร็ว พูดรัว หรือว่าพูดช้าเกินไปนะครับ ให้ลองจินตนาการดูว่าเราเป็นคนขับรถโดยสารที่กำลังพาผู้โดยสารที่เป็นคนฟังเนี่ยแหละครับ ขึ้นรถไปพร้อมกับเรา ถ้าเราเนี่ยขับรถเร็วเกินไปนั่นหมายความว่าเรากำลังพูดเร็ว ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ในรถจะมองวิวข้างทางไม่เห็น มองไม่เห็นความสวยงามของวิวข้างทางเลยนะครับ แต่ถ้าเราขับช้าหรือว่าพูดช้าเกินไป ก็จะทำให้คนในรถง่วง หลับ ซึม เบื่อกับการเดินทางในครั้งนี้ พูดเร็วแม้ว่าจะตื่นเต้น แต่ก็ทำให้คนฟังรู้สึกเหนื่อย การพูดช้าเกินไปก็จะทำให้เนื้อหาของเราดูไม่น่าสนใจนะครับ วิธีการแก้ง่ายๆ ข้อแรก พยายามบันทึกเสียงของเราและนำไปเปรียบเทียบกับเวลาที่เราพูดจริงๆในชีวิตประจำวัน ลองเปรียบเทียบแล้วก็จับจังหวะดูว่า เวลาเราคุยกับเพื่อน เวลาเราคุยกับคนในครอบครัว เราพูดลักษณะแบบไหน จังหวะที่เราใช้เป็นยังไง กับการที่เราจะต้องเตรียมมาพูดหน้าชั้น มาพูดอยู่ในห้องประชุม จังหวะที่เราจะพูดเป็นแบบไหน เอาคลิป2คลิปนั้นมาเปรียบเทียบแล้วก็จับจังหวะช้าเร็ว คือพยายามที่จะให้การพูด และการนำเสนอของเราเนี่ยอยู่ในจังหวะที่เหมือนกับที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ก็จะดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อที่2จะคล้ายๆกับข้อแรกก็คือ ก่อนที่เราจะไปนำเสนองาน หรือว่าพูดบนเวทีลองอัดเสียงตัวเองอีกสักครั้งหนึ่ง แล้วก็ลองฟังดูว่าเราคิดว่าจังหวะของเราเนี่ยดีพอหรือยัง เราเข้าใจเนื้อหาที่เราพูด พอไหม และเนื้อหาที่เราพูดเนี่ยมันน่าสนใจหรือเปล่า แล้วค่อยๆ ปรับก่อนที่เราจะขึ้นเวที ข้อสุดท้ายนะครับ อันนี้คือดีที่สุด นั่นก็คือหาเพื่อนหรือว่าที่ปรึกษาสักคนหนึ่ง และเราอธิบายให้เขาฟังว่าเหตุผลที่เราอยากจะพูดเนี่ย คืออะไร ให้ช่วยจับจังหวะ ให้ช่วยฟังจังหวะให้หน่อย หลังจากนั้นให้เขาเป็นที่ปรึกษา ให้ช่วยให้คำแนะนำและให้กำลังใจเรา ค่อยๆทำครับ ค่อยๆเริ่ม ค่อยๆปรับ และจังหวะของคุณจะค่อยๆเข้าที่ หลังจากนั้นการพูดของเราจะดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น และขอให้การพูดในครั้งต่อไปประสบความสำเร็จนะครับ เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ